มาถึงช่วงแนะนำหนังสือดีนะคะ
นะครับอ่า
วันนี้มาที่ ดีเจป๊อปกันก่อนเลยแล้วกัน หลังจากที่หลายสัปดาห์ก่อนค่ะ ดีเจป๊อปได้พูดถึงหนังสือของคุณบัณฑิตอึ้งรังสีไป ซึ่ง ดีเจป๊อปขอเป็นพยานตรงนี้เลยนะคะว่าหนังสือคุณบัณฑิตอึ้งรังสีเนี่ยสาเหตุที่มาแนะนำเนี่ยเพราะมันเปลี่ยนชีวิตป๊อปได้จริง และมี 26 หลักฐานค่ะที่วันนี้อยากจะมานำเสนอนะคะ
อืม
หนังสือเกิดมาเพื่อชนะค่ะ เป็นการเขียนร่วมกันกับคุณบัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ แล้วก็คุณพานุมาตรคาดีวี ประธาน Book Lover Club Thailand นะคะ ซึ่งBook Lover Club Thailand ก็คือชมรมการรณรงค์การอ่านนั่นเองนะคะ ซึ่งในหนังสือเกิดมาเพื่อชนะเนี่ยคือการรวบรวม 26 ชีวิต ที่เขาอ่านหนังสือคุณบัณฑิตแล้วเขาพลิกชีวิตได้
พลิกชีวิตเลยนะฮะ
เริ่มต้นสาเหตุที่หนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งคือมาจากจดหมายที่เขียนมาขอบคุณพี่บัณฑิตมากมายใน
จากหนังสือของคุณบัณฑิตที่เขียน
ใช่แล้วไปเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา
ออกมาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็คุณบัณฑิตก็เลยรวบรวมหนังสือไอ้รวบรวมชีวะไอ้รวบรวมชีวิต
ค่ะ
อ่า
ต้องบอกก่อนเลยว่า
รวบรวมเรื่องราวและชีวิตของแต่ละคน
ที่ส่งมาเนี่ยเป็นร้อยและไม่รู้ว่าถึงพันหรือเปล่าอาจจะเป็นพันก็ได้นะคะแต่ถูกคัดเลือกมา
ครับ
26 ชีวิตที่เป็นกะทิจริงๆที่เป็น
26 ชีวิต
พริกแบบ
เป็น
จริงๆเลยนะคะยกตัวอย่าง ขอเป็นคนลำบากลำบากเลยแล้วกันนะคะก็จะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งแล้วกันน้องผู้ชายก่อนเอาคนลำบาก2คนจริงๆในนี้นี่ก็มีพลิกชีวิตแบบก้าวกระโดดทุกคนแต่ว่า
ครับ ครับ
เราแนะนำคนที่ลำบากลำบากเพื่อที่จะให้เห็นชัดๆว่าการอ่านเนี่ยมันเปลี่ยนคนจริงๆนะคะ
อืม
น้องผู้ชายคนหนึ่งค่ะเชื่อไหมว่าคนคนนี้เขามีตารางการอดอาหารของตัวเองเลย
อืม
ในเวลาที่เขาตอนนั้นเขายังเด็กนะคะแล้วก็เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมากแล้วก็แม้ว่าคุณแม่เนี่ยจะส่งเงินไปเนี่ยแต่ก็ไม่เพียงพอให้จะเลี้ยงตัวเขาแล้วก็คุณย่าหรือคุณยายเนี่ยที่ตาบอดด้วยเขาก็เลยจัดตารางในการอดอาหารของเขาคือเขาไม่ได้สามารถกินอาหาร3มื้อได้เหมือนเราหรือแม้แต่2มื้อเป็นอย่างน้อยบางวันเขากินมื้อเดียวบางวันเขาไม่ได้กิน
อ่าฮะ
แล้วอาหารที่เขาได้กินเนี่ยไม่ใช่มันเป็นซื้อกับข้าวตามตลาดอะไรอย่างนี้นะเขาซื้อเฉพาะสิ่งที่เขาจำเป็นต้องซื้อข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กับข้าวเนี่ยบางทีของป่าอะไรเงี้ยค่ะแบบคือกิน
อืม ใช่ไปเก็บเห็ดเก็บ
โอ้โหลำบากเลยล่ะนะคะ
ผักหญ้ามาเนาะ แล้วต้องมาบริหารแบบจัดตาราง
อืม
การกินน่ะ
แล้วคุณลองคิดดูว่าคนที่จนขนาดนี้อ่ะคือ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาคงจะ หาโอกาสยากที่จะสามารถกลายเป็นคนร่ำรวยได้
อ่าฮะ
หลายๆคนอาจจะรู้สึกอย่างนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับคนที่ไม่ได้ต่อยอดทางการศึกษาให้กับตัวเองและที่แน่ๆอาจจะเป็นคนที่ ขยันไม่ถูกเรื่องหรือว่าขี้เกียจอะไรเงี้ยนะคะสังเกตว่าคนบางคนเนี่ยเป็น พนักงานในระดับใช้แรงงานอะไรเงี้ยเขาขยันนะแต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะ ก้าวไปสู่จุดที่สูงกว่านี้ได้อะไรเงี้ยนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาอาจจะไปขยันในผิดเรื่องแล้วก็ ไม่ได้ต่อยอดความรู้ให้กับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องคนเนี้ยหลังจากที่เขาอ่านหนังสือแล้วปุ๊บเนี่ยคือเขาค่อนข้างจะว่างอะเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเอาเวลาว่างๆของเขาเนี่ยไปใช้ฟังเพลง
อืม
หรือว่าไปเที่ยวเตะได้เลยเพราะเขาจนจริงๆเขาก็ต้องอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เลยอ่านหนังสือตามห้องสมุดยืมหนังสือห้องสมุดมาอ่านบ้างจนวันหนึ่งค่ะเขาได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ของคุณบัณฑิตอึ้งรังสีหลังจากที่เขาอ่านเนี่ยเขารู้สึกเลยว่า เขาเห็นแสงแห่งความหวังของเขาแล้ว แล้วเขาก็ได้ดำเนินชีวิตตามที่ คุณบัณฑิตอึ้งรังสีได้แนะนำไว้ ซึ่งวิธีที่คุณบัณฑิตอึ้งรังสีแนะนำเนี่ยเป็นวิธีที่ตัวเขาเองใช้แล้ว
อืม
แล้วได้ผลแล้วตามนั้นก็มาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วพอเขาได้ใช้แล้วปุ๊บเนี่ยเขามีอยู่กฎหนึ่งที่เขาได้แนะนำไว้อยากจะแนะนำให้กับทุกคนเลยว่าคือเรื่องของการทำงานเกินเงินเดือน
อ่า
เกินเงินเดือนในที่นี้เนี่ยบางคนเนี่ยหลายคนนะเขาบอกว่าแทบจะเป็น 97% เลยอะไม่ชอบทำงานเกินเงินเดือนกัน แล้วก็แทบจะเลือกที่จะทำงานให้มันน้อยกว่าเงินเดือนได้ยิ่งดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
มาสายกลับเร็วอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเป็นภัยกับตัวเองทีหลังบางคนบอกว่าโอ๊ยถ้าทำงานเกินเงินเดือนก็เท่ากับเป็นการให้ผู้ประกอบการเอาเปรียบเรา
ครับ อืม
เจ้านายเอาเปรียบเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะถ้าเราทำงานกับเจ้านายที่มีคุณธรรมแล้วเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยเขาไม่มีทางเอาเปรียบเราและเขาจะรู้ได้ว่าเราเนี่ย
ครับ
ทำ คือหวังดีกับบริษัทเขาแล้วก็ให้บริษัทเขาจริงๆเนี่ยวันนึงเขาต้องเล็งเห็นแล้วเขาก็ต้อง มีอะไรตอบแทนเราอยู่แล้วยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะแล้วก็เวลาทำเนี่ยก็ต้องไม่หวังผลตอบแทนด้วย
อืม ครับ อืม
ซึ่งเจ้าของเรื่องของน้องไลวินนะคะเขาก็ได้ทำงานเกินเดือนจนวันหนึ่งนี่คือเรื่องจริงของเขาค่ะเจ้าของบริษัทยกหุ้นให้ 15%
อืม
คือตอนนี้เขากลายเป็นหุ้นส่วนของบริษัทแล้วนี่แค่ตัวอย่างย่อๆนะคะสำหรับคนที่ก่อนหน้านี้ถามว่าเขาไม่อ่านหนังสือแล้วเขาจะรู้ตรงนี้ไหมเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เหมือนที่
อืม
97% ของคนทั่วโลกถูกวิจัยมาว่าไม่รู้
ไม่รู้
3% เท่านั้นที่รู้กฎนี้แล้วก็ไม่กลัวการเอาเปรียบแล้วก็ทำเกินเงินเดือนคือส่วนหนึ่งคือเราต้องบอกตัวเองว่าเรากำลังพัฒนาศักยภาพตัวเองแต่เมื่อถึงจุดๆหนึ่งเมื่อเรารู้สึกว่าในเวลาที่เราทำงานเกินเงินเดือนแล้วเนี่ยเราเก่งขึ้นเนี่ยเราก็สามารถถ้าเราอยู่ที่เดิมเขายังเอาเปรียบเราอยู่เราก็ย้ายที่ได้นี่ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งโอ้โหนี่จน
อืม อ่า
ไม่แพ้กันเลยนะคะ
อ่าฮะ
น้องผู้หญิงคนนึงพี่ลองคิดดูนะว่าผู้ชายลำบากแต่ว่าบางทียังมีการ ดิ้นรนในแบบของผู้ชายได้แต่ผู้หญิงในข้อจำกัดมันเยอะ
อืม
ต้องมีความเสี่ยงนะคะถูกข่มขืนเสี่ยงสารพัดเสี่ยงนะคะ
ใช่ไหมฮะ
น้องผู้หญิงคนนี้นี่เรียกว่าจนมากเลยแล้วก็เขาอยู่ในคือเขาถูกทิ้งในบ้านในครอบครัวที่บ้านเขามีอยู่5คนปู่ย่านี่ก็ป่วยสารพัดโรคเลยแล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องที่พิการถามว่าทำไมเขาถึงได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้เพราะว่าในวัยนั้นเขาเป็นเด็กเขาตัวเล็กเขาเป็นภาระก็เอามาถูกทิ้งที่บ้านหลังนี้แล้วก็เรียกว่าจนมากขนาดที่โอเคนะคะอาหารเนี่ยอาจจะมาจากการจุนเจือของญาติบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็แค่ประทังชีวิตอะ แล้วก็ตั้งแต่ป.3 เนี่ยเขาไม่ได้กินข้าวมันอีกเลย
อืม
จนแล้วจริงๆเขาอยากเรียนถึงจบปริญญาเอกนะแต่ว่าครอบครัวเขาเนี่ยส่งได้แค่ม.3 จริงๆแล้วก็เป็นการส่งเรียนแบบที่ขอความช่วยเหลือจาก คุณปู่จูงมือไปขอความช่วยเหลือแบบเหมือนกับใครก็ได้ส่งหลานฉันเรียนทีอะไรเงี้ยค่ะแต่ทำได้แค่นั้นเองม.3 แล้วน้องคนนี้ก็ต้องไปเป็นสาวโรงงานไปเป็นเด็กล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยค่ะลองคิดดูเล่นๆนะคะว่าเด็กคนหนึ่งอายุ15ไปเป็นเด็กล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยวจบม.3 แล้วไม่สามารถเรียนต่อได้แล้ว เขาจะสามารถเป็นอะไรได้ในวันที่เขาอายุ30
อืม
บางที ถ้าเขาไม่ได้เรียนเลยเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเขาอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปมีแต่งงานคนรวยๆหรือไปเป็นเมียน้อยหรือไปเป็นเมียฝรั่งหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าไปทำงานกลางคืนไปตลอดเลยขายร่างกายอะไรก็ว่าไปซึ่งน้องคนนี้เนี่ยก็มีคนมาติดต่อไปแบบนั้นเหมือนกันแต่ด้วยความที่เขาไม่จิตสำนึกที่ดี
อืม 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 อ่าฮะ
คือเขาไม่เอายังไงเขาไม่เอาเลย
ไม่เอาอ่า
คือให้เขาลำบากยังไงเนี่ยแล้วเขาหน้าตาเขาโอเคนะแล้วก็มีคนมาติดต่อถ่ายนู้นถ่ายอะไรเขาอย่างนี้นะเขาไม่เอาเลยนะคือจะไปสู่เส้นทางที่ดีอย่างเดียวแล้วก็แม้ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องไปทำงานกลางคืนเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยเหตุผลเพราะว่า
อืม
กลางคืนเนี่ยงานร้านอาหารเนี่ยมันจะมีกับข้าวให้กินอ่ะเขาจะมีกับข้าวเลี้ยงพนักงานแล้วเขาก็มักจะกินข้าวเหลือจากลูกค้า
อืม
คือไม่ได้สกปรกนะอะไรแบบนี้เป็นประจำแล้วก็ล้างจานต่อด้วยคือขอเงินเดือนเพิ่มในการล้างจานต่ออะไรเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาอยากจะอัพตัวเองอะค่ะแล้วก็จากเด็กเสิร์ฟเขาเป็นต่อเนื่องมา7ปีนะแล้วก็ผ่านการลองผิดลองถูกในชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นนักร้องผับได้ ด้วยความที่ พลิกชีวิตด้วยตัวเองเนี่ย7ปีนะกว่าจะเปลี่ยนอะไรได้ทีนี้จากนักร้องมาถึงก่อนที่จะเปลี่ยนอาชีพเนี่ย6ปีในการเดินทางมาวันหนึ่งเขาไปดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเรื่องทวิภพเขาบอกว่าในภาพยนตร์เรื่องนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
คนไทยอ่านหนังสือปีละแค่6บรรทัดเองเวลานั้นเขารู้สึกเลยว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรในหนังสือแน่นอนเลยเพราะว่าในภาพยนตร์เนี่ยได้ค่อนข้างจะเน้นย้ำว่าโอ้โหเนี่ยในยุคสมัยเขาเนี่ยกว่าจะมีคนเก่งได้สักคนมันก็แสนเข็ญน่ะ
อ่าฮะ อ่า
แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากเห็น ในอนาคตในโลกอนาคตเนี่ยในยุคของสมัยของเราเนี่ยคนคงเก่งมากเลยนะถ้าอ่านหนังสือแล้วก็มีหนังสือให้อ่านง่ายๆเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยหนังสือไม่ได้หาอ่านกันง่ายๆนู่นถ้าจะอยู่ในวังนู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ตอนนี้เนี่ยมีหนังสือเยอะแล้วปุ๊บเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรในหนังสือแน่เลยเขากลับมาใคร่ครวญแล้วเขาคิดเลยว่า
อ่า อืม เยอะแยะมากมาย
ถึงเขาจะจบแค่นี้เนี่ยแต่เขาก็อ่านหนังสือออกนี่เขาก็ไปเลยค่ะไปร้านหนังสือเลยแล้วจากวันหนึ่งที่เขาเริ่มต้นอ่านหนังสือปุ๊บเนี่ยวันหนึ่งเขาไปเจอหนังสือของคุณบัณฑิตอึ้งรังสีเขาคิดเลยว่าเขาเจอแผนที่แล้ว
อ่า
เขารู้แล้วว่าเขาจะไปทางไหนเขาไม่ต้องลองผิดลองถูกอีกแล้วจากตอนแรกลองผิดลองถูกด้วยตัวเองกว่าจะเปลี่ยนอาชีพจากเด็กเสิร์ฟเป็นนักร้องได้6 7ปีกว่าจะเปลี่ยนจาก เด็กเสิร์ฟไปเป็นนักร้องได้จากนักร้องไปเป็นอย่างอื่นได้ใน6ปีคือสาเหตุที่มาที่6ปีเพราะว่าใกล้ๆปีที่6เนี่ยเขาได้อ่านหนังสือของคุณบัณฑิตอึ้งรังสีแล้วแล้วเชื่อไหมว่าน้องคนนี้เป็นนักเขียนแล้วนะ
อืม
คือเป็นการที่เป็นนักเขียนได้ก็เหมือนเป็นระดับผู้สอนอ่ะเป็นนักจัดรายการวิทยุเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัททีวีโอ้โหเป็นสารพัดอะค่ะก็คือทำงานในระดับที่เรียกว่าสูงเกินกว่าวุฒิการศึกษาตอนนี้เขาจบกศนม.6
อืม อืม
คือมันถ้ามีใครมาถามเขาว่าเขาจบอะไรมาเนี่ยส่วนใหญ่จะประเมินเขาว่าปริญญาตรีหรือปริญญาโทแต่เขาจบกศนม.6เท่านั้นเองแล้วน้องคนนี้เขาก็ไม่คิดที่จะ
อืมอืม
มีปริญญาตรีหรือมีปริญญาเอกอะไรอีกแล้วส่วนหนึ่งเพราะเขาอยากจะเป็นหลักฐานคือไม่ใช่เขาไม่อยากเรียนสูงๆนะเพราะมันเป็นความฝันของเขาแต่เขาอยากจะเป็นหลักฐานให้กับเยาวชนผู้หญิงหรือแม้แต่ผู้ชายเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงเลยที่เป็นผู้หญิงเหมือนเขาอ่ะที่ถูกเกลี้ยกล่อมให้คุณไม่มีทางเลือกอื่นแล้วคุณต้องไปทำงานกลางคืนเท่านั้นไม่มีทางเลือกอื่นแล้วคุณต้องไปขายบริการเท่านั้นเนี่ยเขาอยากเป็นหลักฐานว่าเขาทำให้เห็นแล้วนะเขาผ่านมาอย่างนี้เขาลำบากมาอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้โดนสังคมยั่วยุว่าเขาควรจะไปทำงานที่ไม่ดีแต่เขาได้ผ่านมาแล้วแล้วเขากัดฟันแล้วแล้วเขาทำได้แล้ว
อ่าฮะ อืม อืม
คือเขาอยากจะเป็นหลักฐานนะคะแล้วหลักฐานเนี่ยได้อยู่ในหนังสือเกิดมาเพื่อชนะเล่มนี้แล้วอีก26ชีวิตนะคะอยากให้ คุณผู้ฟังเนี่ยลองถ้าสนใจก็ลองหาอ่านดูนะคะว่านี่คือเรื่องจริง
ไปหาอ่านดู เพราะว่า เรื่องจริงที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ฟังบางทีบางประวัติของชีวิตคนหนึ่งอาจจะตรงกับท่านผู้ฟังแล้วก็อาจจะสามารถเปลี่ยนชีวิตท่านผู้ฟังได้เลย
ไปสืบได้เลย ค่ะ ค่ะก็ ตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนขยันมากอยู่ก็ได้แต่ว่าถ้าชีวิตยังรู้สึกลำบากอยู่บางทีเราอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ มันถ้ามันเปลี่ยนแปลงอะมันมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บอะมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณจากที่คุณอยู่ตรงนี้ก้าวกระโดดไปเลยก็ได้คุณอาจจะคิดว่าอุ้ยอย่างฉันเป็นเจ้าของกิจการไม่ได้หรอกแต่ถ้าคุณเริ่มอ่านหนังสือแล้วปุ๊บอะเผลอๆมันจะสั้นมากอะเวลาที่คุณจะไป
อือฮึถูกต้อง
เป็นต้นนะคะทีนี้จบเกิดมาเพื่อชนะจากคุณบัณฑิต อึ้งรังสีแล้วก็คุณภานุมาศคาดีวีไปนี่มาที่